สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกเช่นเคยครับ กับช่วงนำเสนอพรีวิวสินค้าจากทาง Best Conveyor Center นะครับ คลิปนี้เราก็จะมานำเสนอตัวตลับลูกปืนตุ๊กตาเหล็กตระกูล UCT นะครับผมเป็นอย่างไรมาดู นี่ครับผมตัวตลับลูกปืนตุ๊กตา วัสดุตัวนี้จะเป็นสแตนเลสครับตระกูล UCT นะครับ ซึ่งทางเราก็มีจัดจำหน่ายนะฮะ หน้าตาก็จะประมาณนี้นะครับผมนี่เลยนะครับ นี่ เป็นทรงนี้นะครับ ตรงนี้ก็จะมีตัวเอาไว้ช่องเติมจระบีได้นะครับนี่นี่ตรงนี้ก็จะเป็นตัวลูกปืนนะครับ ตัวหมุนนะครับอยู่ตรงนี้นะฮะตรงนี้ก็จะไปยึดตามเฟรมต่างๆ แล้วแต่การออกแบบนะครับผมซึ่งหากใครสนใจนะครับ หรือกำลังหาซื้อตัวตลับลูกปืนตุ๊กตาสแตนเลสตัวตระกูล UCT ตัวนี้นะครับ สามารถที่จะติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้นะครับ เพราะว่าเรามีฝ่ายขายคอยให้คำแนะนำสินค้านะครับ และเราก็มีช่องทางต่างๆมากมายให้รับชมและติดต่อเข้ามาได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นทางเบอร์โทร Line Official อีเมล แฟนเพจ Facebook และก็ทางเว็บไซต์ของเรา bestconveyorcenter.com นะครับผมซึ่งก็มีสินค้าแขนงเกี่ยวกับอะไหล่ระบบลำเลียงเนี่ยมากกว่า10,000 รายการครับผมก็ไปดูกันได้นะครับ เช่นเคยครับก่อนจากกันไปขอฝากสโลแกนไว้ด้วยนะครับผม Best Conveyor Center สินค้าโรงงาน แนะนำโดยวิศวกร ขอบพระคุณที่รับชม สวัสดีครับ